ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมเอง Mynightmare Channel วันนี้ผมจะมาทำการ รวมท่าไม้ตายของ ทุกตัวในเรื่องนารูโตะ ไม่ใช่สิ ในภาค Road to Boruto ก็คือภาคโบรูโตะแหละ ก็คือจะรวมทุกตัวเลย นะครับผมที่มาจาก Road to Boruto นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าท่าไม้ตายพวกเขามีอะไรกันบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วอันดับแรกนะเป็นของนารูโตะ เป็นพระเอก ภาคที่แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของเขากันเลยดีกว่า นะฮะท่าไม้ตายเดี่ยวนะ โดน ลุยเลยคุรมะ อย่า โอ้โห นับ10ดูดิ กระสุนซัดหางอีก ดูดิ โลกแตกได้เลยนะ นี่มันทำโลกแตกได้เลยเนี่ย ก็นารูโตะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแล้วตัวต่อไปครับเป็นของ ซาสึเกะนะฮะ เป็น ซาสึเกะที่ นะเปลี่ยนลุคไปเยอะเลยโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของมันดีกว่า ปึ๊บเอาแล้วนะ ซูซาโนะ นี่ถ้ามีมึงสองคนนี่คือโลกแตก <laughs> โลกแตกได้เลยนะเอาจริง โอเคต่อไปก็จะเป็นท่าไม้ตายภาษาแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูท่าไม้ตายภาษาของทั้งคู่กันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นนารูโตะกันมา ท่าไม้ตายภาษานะ เดี๋ยว พึบ นี่ มาลองกันอีกอะไรอ่านไม่ทัน ต่อยอีก เตะ ตอกส้น เฮ้ย เย็ดอย่างเท่ คุณมาเคลือบซูซาโนะโอะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะสู้กับโมโมชิกิมั้ง เท่าที่ผมจำได้นะ ก็นารูโตะกับซาสึเกะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคแล้วก็มาถึงตัวต่อไปกันแล้วนะก็คือ อุจิวะซากุระนะครับผมก็เป็นอุจิวะแล้วนะครับโอเคในตระกูลอุจิวะซะแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของซากุระกันดีกว่านะครับผม ชึบ ต่อยเอานี่ไป แค่เนี้ย แค่นี้เลยเหรอ แค่เนี้ย แล้วท่าอื่นล่ะท่าปกติล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าจับล่ะถ้าจับมาไหนดูท่าจับสิ เผื่อมันจะมีแอนิเมชันอะไรมากกว่านี้ นี่ตอกส้น นะ โอเคก็ซากุระก็มีประมาณนี้นะครับผมตัวต่อไปเป็นซาอินะครับผมเป็นซาอิใน Road to Boruto นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ท่าไม้ตายของซาอิจะเป็นยังไงนะครับ ภาพสู่สัตว์เทียม อือหือ นี่ไง อุ้ยเท่อยู่นะ ผมว่าเท่อยู่นะเออซาอิไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยเลยเนี่ย โอ้โห โอเคดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยโอเคนะตัวต่อไปก็เป็นฮินาตะนะครับผม เป็นฮินาตะ นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าฮินาตะ มีอะไรบ้าง นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของฮินาตะกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ เอ้าไม่โดนไอ้บ้า ต้องโดนแล้วแหละอย่างนี้ เท่อยู่นะ คุณแม่นี่เป็นคุณแม่ฮินาตะน่ารัก โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับแล้วเราก็มาถึง ตัวต่อไปกันแล้วนะครับ โอเคก็คือชิกามารุนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของชิกามารุกันดีกว่า เนี่ย หนุ่มมีหนวดสุดยอดเท่มา ก็ท่าเดิมนี่ ท่าเดิมท่าเดิมนะท่าเดิมไม่มันไม่มีอะไรเปลี่ยนโอเค เราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผม โอเคแล้วตัวต่อไปครับเป็นโจจินะครับผมโอเค เรามาดูกันว่าโจจิ มีอะไรบ้างนะครับผมโอเคมา พึบ เอาไม่โดนได้ปะเอาไม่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  โอ้เฮ้ยกดผิด เอาทำไม่ได้ภาษาดีกว่า อุ้ย นี่ไง นี่ถ้าไม่ได้ประสานกับอันนี้มันก็เป็นเหมือนกันนะดูนะ นี่ เป็นเหมือนกันเลย นี่เป็นเหมือนกันนะครับ โอเคโจจิสำหรับโจจิก็มีเท่านี้นะครับผม โอเคแล้วตัวต่อไปครับเป็นอิโนะนะครับผมเป็นคุณแม่แล้วนะ นี่เป็นคุณแม่แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูถ้าไม่ตายกันนะครับผม ปึ๊บ เต้นรำ น่ารักเชียว นะก็สำหรับ มีก็พรุ่งนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ โอเคแล้วก็มาถึงตัวต่อไปกันแล้วนะก็คือ ล็อกลีนะฮะล็อกลีโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของมันกันดีกว่านะครับไอ หน้าม้าคิ้วเข้มนะ ลมร้อนโคโนฮะ สุดยอดจริงล็อกลีไอคิวเข้ม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคแล้วตัวต่อไปก็เป็นภรรยาของล็อกลีนะก็คือเทนเทนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ถ้าไม่ตายของเทนเทนจะเป็นยังไงนะครับ ทึบ อือหือ อือหือ เทนเทนที่ใช้เกี่ยวกับอาวุธเนาะเออเท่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 โอเคเดี๋ยวเราไปดู ตัวต่อไปกันเลยสำหรับเทนเทนก็มีแค่นี้นะครับผม โอเคแล้วตัวต่อไปครับเป็นคิบะ นะครับผมเป็นคิบะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ปึ๊บ อืม มาสามหัวโอ้โห อือหือ นะ เออคิบะก็เท่อยู่นะเนี่ยดูดิ โตมาอย่างมีคุณภาพเท่อยู่เท่อยู่โอเค สำหรับพวกคิบะก็มีแค่นี้ครับผม โอเคแล้วตัวต่อก็เอ้ยตุย ลิ้นพันเฉยโอเคแล้วตัวต่อไปนะเป็นชิโนะนะฮะเป็นอาจารย์แล้วนะฮะเป็น ผู้ที่ควบคุมแมลงนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าท่าไม้ตายของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ชึบ วิชาลับ หนองน้ำแมลง ต้องสมกับเป็นอาจารย์ดีครับเท่ขนาดนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผมโอเคแล้วมาถึงตัวต่อไปครับเป็นการะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการะเป็นไม่รู้ว่าท่าไม้ตายเดิมหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูกัน ปึ๊บ น่าท่าไม้ตายเดิมนะสุสานทรายเนี่ย บีบอัดบึ้ม นะเหมือนเดิมเลย นะเหมือนเดิมเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าการะมีท่าไม้ตายประสานกับพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยผมเอาพวกนี้มาด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรา อ่ะงั้นลองท่าไม้ตายประสานเลยแล้วกันนะ ปึ๊บไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ไม่มีนะ เออไม่มีท่าไม้ตายประสานจริงด้วย อุตส่าห์เอาทีมผมมานะเนี่ย โอเคก็สำหรับการละก็มีเท่านี้ครับผมโอเคแล้วตัวต่อไปครับเป็นคันคุโร่นะครับผมคันคุโร่ โอ้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู ulti ของ คันคุโร่กันดีกว่านะครับถ้าไม่ตายนะครับ เอ้าไม่โดนอีกต้องใช้ระยะใกล้หรอกเหรอโอเคมาคันคุโร่ ยิง คาคุโร่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะนะฮะโอเคก็สำหรับคาคุโร่ก็มีประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วตัวต่อไปครับเป็นเทมารินะครับผมเป็นเมียของ ชิกามารุนะครับผมเป็นคุณแม่ที่โหดอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเราดูท่าไม้ตายของคุณแม่กันเลยดีกว่านะครับ พิว เนี่ย โอ้โห ไม่แปลกทำไมโหด โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยโอเคแล้วตัวต่อไปครับเป็นลูกของนารูโตะนะครับชื่อว่าโบรุโตะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของเขากันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไง กระสุนวงจักรดูหน้า ไปเลย บึม ตามที่เล็งไว้เลย นะ ถือว่าเท่เลยนะเอาจริงถือว่าเท่เลย โอเค ก็สำหรับโบรุโตะไอโบรุโตะก็มีแค่นี้นะครับผมแล้วต่อไปเป็นมิซึกินะครับผมโอเคเป็นลูกชายของโอรุจิมารุนะฮะเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของเขากันดีกว่า ปึ๊บ อ้าวเฮ้ยไม่ถึง งูยักษ์ข้าง นี่ มือยาว นี่ เตรียมใจไว้ให้ดีละ ก็เวียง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 หมุนหมุนมันงูยักษ์ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ เออก็เท่อยู่นะ เท่อยู่เท่อยู่ โอเคสำหรับมิสกิก็มีแค่นี้นะครับผมโอเคแล้วต่อไปเป็นซาราดะนะครับผมเป็นลูกสาวของ ซาสึเกะกับซากุระนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของเขากันดีกว่านะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ฟึบใช้ได้วงแหวนตัวด้วย อืม อืม คาถาไฟลูกไฟยักษ์ เอานี่ไปกิน ก็คงจะประมาณนี้แหละนะ <laughs> โอ้โห เออน่ารักดีเว้ย โอเคก็สำหรับซาราดะก็มีประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อไปก็จะเป็นท่าไม้ตายภาษาของทีม7ฝั่งลูกกันแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า พวกนี้น่าจะมีอยู่นะ นี่อุ้ยไม่ใช่ท่าไม้ตายประสาน3แต่ประสาน4นี่ท่าไม้ตายประสาน คาถาแยกเงา นั่นพ่อมึงนะนารูโตะ ปีแปะนี่ <laughs> เฮ้ยเท่ว่ะทีมนี้ เออเท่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 โอเคก็สำหรับพวกนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม โอเคต่อไปก็เป็นตัวที่ได้มาจาก DLC นะก็พวกนี้ก็มันก็ได้จาก DLC อะนะโอเค ก็คือโอซุซึกิโมชิโมโมชิกิไม่รู้ว่าเป็นโอซุซึกิหรือเปล่านะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดู ท่าไม้ตายของมันกันเลยนะครับผมจะเป็นยังไงสามเทพอสูร เว้ย เปลี่ยนร่าง อือหือ อือหือระเบิดด้วย เว้ย อย่างเท่ อือหือ ไม่เบาเนี่ย โมโมชิกิเนี่ย โอเคสำหรับโมโมชิกิก็มีแค่นี้นะครับผม โอเคแล้วตัวต่อไปครับเป็น คันอะไรคินชิกิไม่ใช่คัน คินชิกินะโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของเขากันดีกว่านะครับผม ปึ๊บ ดาราอะไร ดาราอะไรสักอย่างนะอะ อืม ทุบอีก เหมือนท่านี้ซาสึเกะจะโดนหรือเปล่าไม่รู้นะ ฟ้าดินแยกเลยทีเดียว เท่เท่เท่ โอเคสำหรับคินชิกิก็มีประมาณนี้ครับผมโอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมก็ มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับผมโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันจุ๊บจุ๊บ